ยุ้ย จีรนันท์ เปิดพิกัดคอนโดผู้ประสบภัยพักพิง ช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ จากเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่าสุดนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง ยุ้ย จีรนันท์ได้ประกาศถึงผู้ประสบภัยหากไม่มีจุดพักพิงยินดีให้มาพักที่คอนโดน้องคนสนิทได้ รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกหน่วย หรือสามารถเป็นพื้นที่ลงของบริจาคได้เช่นกัน ถึงพี่น้องหน่วยกู้ภัยชาวหาดใหญ่ ใครออกมาจากจุดน้ำท่วมได้แล้วไม่มีที่พัก รวมถึงพี่ๆน้องๆที่ช่วยชาวบ้าน ไม่มีจุดพักพิงหรือหน่วยงานไหนไม่มีจุดกลางของบริจาคมารวมที่ตรงนี้ได้นะคะ เป็นโครงการคอนโดน้องสาวที่สนิทยินดีค่ะ ตรงจุดนี้น้ำยังไม่ท่วม คอนโดเดอะปาร์ค หน้าวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เป็นห้องใหญ่ เป็นห้องให้พักชั่วคราวกับผู้ประสบภัยทุกท่าน เปิดห้องให้ทีมงานทุกหน่วยงานให้ไปช่วย ที่ไปช่วยเปิดพื้นที่เป็นจุดกลางของหน่วยงานที่สำหรับสิ่งของและรวมบริจาค ห้องเป็นห้องเปล่าอยู่นะคะ ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ